นิยายเรื่อง หากว่าเธอมีเขาแล้ว ประพันธ์โดย มงกุฎดาวเหนือ พากย์เสียงโดย ภิรมย์รตี หากชื่นชอบนิยายเสียงของช่องเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่ๆนะคะ และท่านผู้ฟังท่านใด สนใจในรูปแบบอีบุ๊กหรือหนังสือเสียงไม่มีการตัดต่อ สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ mebmarket.com หรือแอปพลิเคชัน MEB ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียน โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัปเดตคลิปตอนใหม่ๆให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะบทที่ 25 พอๆกับแม่แม่ รับไว้ นับดาวจะคือลูกสาวของผมตลอดไป และเมื่อเธอโตขึ้น ผมอยากส่งเธอเรียนที่ต่างประเทศ เขายื่นบัตรเครดิต First Royal Mastercard ให้กับเธอ แต่เมื่อเธอปฏิเสธ ก็มีมือของเลโอน่ามากุมไว้ รับไว้เถอะนะคะ ฉันรู้ว่าเขาไม่สบายใจแน่ หากพวกเรามีความสุข แล้วคุณต้องลำบากหวังว่าคุณจะไม่ทำให้ว่าที่สามีของฉันต้องเอาแต่คิดถึงลูกของคุณนะคะ เพราะว่าฉันน่ะขี้หึงมากเลยค่ะ ถ้อยคำล้อเล่นของเลโอน่าเรียกเสียงหัวเราะให้กับคนทั้งหมด แล้วเธอก็เดินไปส่งเขาและเธอที่หน้าบ้าน เธอกอดลาเขาครั้งสุดท้ายก่อนจะเข้ามาในบ้านที่มีคนที่เธอไม่อยากต้อนรับยืนกอดอกอยู่ตรงหน้าประตู กอดกับผู้ชายคนอื่นไม่เกรงใจสามีเลยหรือไง ใครสามีเธอเดินผ่านเขาไปหาลูกก่อนจะเห็นว่าลูกตื่นแล้ว ก็ผมยังไงล่ะ ฝันไปหรือเปล่า คุณไม่ใช่สามีฉันซะหน่อย เธอไม่สนใจและหันไปอุ้มลูกขึ้นไปแปรงฟันล้างหน้า เตรียมตัวไปหาอะไรกิน หม่ามี้ บ้านใครอะคะ เด็กน้อยที่หลับตั้งแต่เมื่อคืน จนไม่รู้ว่าตัวเองไม่ได้นอนที่โรงแรมแล้ว จึงถามด้วยความมึนงง บ้านเราไงคะลูกบ้านเราหรอ แล้ว daddy ล่ะคะ เด็กน้อยที่ไม่เห็น daddy จึงถามหา และนั่นทำให้เธอลำบากใจที่จะตอบเป็นที่สุด นับดาวเคยอยู่สบายมาตั้งแต่เกิด หวังว่าลูกจะปรับตัวได้เร็ว เราจะอยู่ที่เมืองไทยกับพี่ศรีนินแล้วก็มามีนะคะ daddy จะกลับไปแต่งงานเราต้องย้ายออกมาอยู่ด้วยกันนะคะ ทำไมหมามีอยู่กับ daddy ไม่ได้คะ daddy ไม่รักนับดาวแล้วหรอ ดวงตาเล็กน้ำตาคลอทำให้เธออยากจะร้องไห้ตามไปด้วยเธอเข้าใจว่ามันกระทันหันมากเกินที่เด็กน้อยอย่างนับดาวจะรับได้ รักสิคะโตขึ้นมามีจะพาหนูไปเรียนที่บ้าน daddy ดีไหมคะ daddy ก็สัญญาว่าจะมาหาหนูบ่อยๆไม่ดี เมื่อได้ยินว่าเมียรักจะหอบลูกหนีเขาไปเรียนเมื่อโตขึ้นเขาจะไปยอมได้ยังไงนี่อุตส่าห์วางแผนกับพี่นายจนได้เธอกลับมาแล้วเขาไม่มีวันปล่อยเธอไปเด็ดขาด คุณเกี่ยวไร เธอหันมาตวาดเขาทันทีที่จุนไม่เข้าเรื่อง ผมมีเงินส่งลูกเรียนได้เรียนที่ไหนก็ได้แต่ไม่ให้กลับไปที่นั่นอีก เรื่องของฉันกับลูกไม่เกี่ยวกับคุณ เหมือนดาวไม่คิดจะให้ตัวเองเป็นภาระของเขาหรอกเธอเลี้ยงลูกได้สบายโดยไม่ต้องมีเขาก็ได้ โธ่เมื่อไหร่คุณจะใจอ่อนกับผม อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะเรื่องทั้งหมดเป็นแผนของใครอย่ามายุ่งกับฉันกับลูกฉันอยากอยู่กับลูกอย่างมีความสุข นับดาวยืนมองผู้ชายคนนั้นพูดกับมามีกันไปมาจนเธอเองก็มึนหัวหันไปทางนู้นทีทางนี้ที ทำไมคุณลุงใจดีถึงมาอยู่บ้านเราคะ คำถามนั้นทำเอาคนเป็นพ่อสะดุ้ง คือลุง เขาเอาของมาให้เราแล้วจะกลับละค่ะ เธอบอกกับลูกแต่ไม่ต้องการให้เขามาวุ่นวายกับเธอ แม่ผมเขาอยากเจอหลานนะผมอยากให้คุณพาไปกินข้าวที่บ้าน ไม่ เธอย้ำชัดเจน เหมือนดาวคุณอย่าดื้อสิคุณควรเปิดใจให้ผมบ้างนะ เขาเริ่มหงุดหงิดจากที่เคยหงอยเป็นหมา ร้ายเสือก็เริ่มออกขู่เธอฟอๆจนลืมไปแล้วว่าตัวเองทำผิดไว้แค่ไหน อย่ามาทะเลาะกับฉันต่อหน้าลูก ศรีนินเองก็เอากับเขาด้วยเมื่อพีรภาคเริ่มไม่น่ารักกับเจ้านาย ชายหนุ่มเห็นท่าไม่ดีตั้งแต่เริ่มจึงต้องหยุดอารมณ์ให้เย็นลงอย่างน้อยเธอก็ยังอยู่ที่นี่เขาจะเฝ้ารอไว้ไม่ให้เธอหนีไปไหนเด็ดขาด ผมจะกลับบ้านก่อนแต่ว่าหากคุณไม่พาลูกไปหาคุณแม่คุณแม่ผมก็คงจะบุกมาที่นี่เองนั่นแหละ เขาพูดทิ้งท้ายก่อนจะเดินออกไป แน่นอนคนอย่างเขาออกไปไหนได้ไม่ไกลหรอกกลัวเมียหายแต่ออกไปซื้อข้าวมันไก่เจ้าอร่อยมาให้เมียกับลูกได้กิน เหมือนดาวถอนหายใจเมื่อเขาออกไปเสียได้เธอปิดประตูบ้านแล้วก็เข้าไปอาบน้ำปล่อยให้สีนินดูแลนับดาวไปก่อน หากมีอะไรสีนินก็คงเห่าเรียกเธอเองและเธอก็เปิดการ์ตูนเจ้าหญิงให้ลูกสาวดูระหว่างรอเธออาบน้ำแล้วจะพาไปกินข้าวข้างนอกกัน แต่เมื่อเธอกำลังอยู่ในชุดกระโจมอกเขาก็มาขอเรียกอีกแล้ว เหมือนดาว เปิดประตูหน่อย เขารู้ว่าเธออยู่ในบ้าน เพราะรองเท้าหน้าบ้านยังอยู่ครบ มามีคุณลุงใจดีมาอีกแล้วค่ะ เด็กน้อยวิ่งไปเรียกแม่ และเธอก็ต้องเปิดประตู ทั้งที่หัวยังพันด้วยผ้าขนหนู แล้วก็ยังนุ่งกระโจมอก ผู้ชายบ้าคนนี้จะเอายังไงกับเธออีก เธอได้แต่เข็นเขี้ยวในใจ คุณมาทำไม เมื่อเธอเห็นเขาชูข้าวมันไก่ที่ส่งกลิ่นหอม ท้องไม่รักดีของเธอก็ร้องทันที ผมไปซื้อมาให้ลูกกับคุณ เขาเข้ามาในบ้านโดยไม่รอให้เธออนุญาต ทางรอยยิ้มที่แสนเจ้าเล่ห์ส่งไปโลมเลียเธอขณะอยู่ในชุดอาบน้ำ ทำให้เธอรู้สึกหนาวๆร้อนๆ จนต้องไปอาบน้ำแต่งตัวให้เสร็จเรียบร้อย แต่เมื่อเธอเดินออกมา ก็เห็นว่าเขาป้อนข้าวลูกอยู่ คนเป็นแม่ก็รู้สึกผิดทันที ที่ปล่อยให้ลูกหิวได้ขนาดนี้ มามีกินข้าวค่ะ คุณลุงใจดีซื้อข้าวมาอร่อยมาก เด็กน้อยนั่งดูการ์ตูนไป ก็เคี้ยวข้าวตุยๆ ได้อย่างน่ารัก และเขาก็เอาใจใส่อย่างดี ราวกับรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้างในบ้านของเธอ หนูกินเลยลูก เดี๋ยวแม่ไปดูข้าวให้พี่สีนินก่อน เธอรู้ว่าสีนินก็หิวแล้วเช่นกัน เพราะว่าเห็นนั่งมองน้องกินไม่วางตา ผมซื้อมาเผื่อแล้ว แต่ยังไม่ได้ให้มันกิน เขาที่มัวแต่คิดถึงลูกสาว เลยไม่ได้มองหมาสุดที่รักของเธอด้วย การจะรักเมียก็ต้องรักหมาของเมียด้วยสินะ ร่างเล็กเดินเข้าไปในครัว หยิบเอาจานกับถ้วยน้ำออกมา แล้วก็เทข้าวมันไก่ราดน้ำซุปคลุกคลิกให้กับเจ้าสีนิน แล้วก็เอาน้ำมาวางไว้ด้านข้าง กินให้อิ่มนะ เดี๋ยวแม่จะไปซื้ออาหารให้หนูตอนเย็น เธอบอกกับเจ้าสีนิน ลูบหัวมันสองที แล้วก็เดินเข้ามาหาลูกสาวตัวน้อย อร่อยไหมคะ คนเก่งของแม่ อร่อยมากเลยค่ะ คุณลุงให้เรียกว่าพ่อพ่อด้วย คำพูดของลูกสาวทำเอาเธอตาเขียวปัด มันเรื่องจริงนี่นา คุณก็ เขารอยหน้ารอยตา ตอนนี้จะทำอะไรก็ไม่ต้องเกรงใจใครแล้ว เหลือแค่ง้อเมียให้สำเร็จ แล้วตัวเองก็จะได้ไปเลี้ยงขอบคุณไอ้นายมาสิที ชักจะเกินไปแล้วนะ เธอเตือนเขาเมื่อเธอแกะห่อข้าวมันไก่ออก แล้วเทใส่จานกำลังจะตักเข้าปาก เด็กน้อยก็พูดสิ่งที่เธอต้องอายขึ้นมาอีกครั้ง พ่อพ่อต้องคู่กับแม่แม่ ใครสอนหนูลูก อุ้ยลุงค่ะ เด็กน้อยตอบอย่างไร้เดียงสา ชี้นิ้วป้อมๆไปที่ตัวการทำให้เธอต้องหันมามองเขาตาเขียวปัดอีกครั้ง พ่อพ่อต้องป้อนแม่แม่ บาริสต้าตัวน้อยก็เริ่มทำงานเมื่อเขาสอนตั้งแต่มาถึงและป้อนข้าวให้ลูกรัก ไม่เอานะคะ ไม่พูดอย่างนี้ ทำไมอะคะ เด็กน้อยเอียงหน้าถามผู้เป็นมารดา หมามีไม่ชอบค่ะ หมามีไม่เลิฟเหรอ ใช่ค่ะ เด็กน้อยพยักหน้ารับรู้ เพราะเธอไม่ควรทำในสิ่งที่แม่ไม่ชอบ ไม่เช่นนั้น เดี๋ยวแม่จะไม่รักตนเอง คุณ ลูกก็แค่พูดเล่น คิดมากไปได้ ถ้าคุณมาทำให้ลูกฉันสับสนอีก ฉันจะไม่ให้คุณเข้าบ้าน เธอนั่งทานข้าวกับพื้น โดยวางจานไว้ที่โต๊ะตรงกลางโซฟา โดยไม่มองหน้าเขาอีก ผมขอโทษ เมื่อโดนเมียเมิน เขาก็รู้สึกผิดทันที แต่ว่าหากไม่ให้เขาเข้าบ้านเธออีก ใจเขาขาดแน่นอน ไม่เป็นไรค่ะคุณลุง เดี๋ยวนับดาวให้คุณลุงเข้าบ้านเองค่ะ คำพูดของลูกทำให้เธอปวดหัวอีกครั้งบทที่ 26 ได้นอนกับหมา เหมือนดาวมองใบหน้าลูกสาวกับผู้ชายที่เคยรักกับเธอที่เข้ากันเป็นปีเป็นขลุ่ยด้วยความหมั่นไส้ เมื่อทานข้าวอิ่มแล้ว เธอก็เห็นเขานั่งทานของตัวเองบ้าง แล้วปล่อยให้ลูกของเธอนอนเล่นบนโซฟา ความเงียบเข้ามาปกคลุมอย่างน่าอึดอัดอีกครั้ง เธอไม่อยากให้เขามาอยู่ใกล้ๆแบบนี้เลย เธอรู้สึกว่าไม่เป็นตัวเอง เธอเคยมีความสุขมากกว่านี้หลายเท่า ตอนที่ไม่มีเขา เมื่อเขาอิ่มแล้ว เธอจึงเก็บจาน แล้วก็เดินเข้าไปในครัว ตั้งใจที่จะหนีหน้าเขา แต่ชายหนุ่มก็เดินตามเธอเข้ามาอีก มา ผมช่วย ไม่จำเป็นค่ะ ฉันทำเองได้ เธอปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย กำแพงสูงที่เธอสร้างขึ้น มันเป็นเกราะที่คอยคุ้มครองตัวเธอ ให้อยู่รอดจากคนที่ไม่มีหัวใจอย่างเขา หากเขาจะเข้ามาหาเธอ เพื่อต้องการเพียงแค่ลูกแล้วก็ เธอไม่มีวันยอมให้เขาทำสำเร็จ อย่างไร สิทธิการเลี้ยงลูกก็ต้องอยู่กับเธออยู่ดี การเป็นเมียที่ไม่มีสถานะนั้น มันเจ็บปวดแค่ไหน เขาจินตนาการไม่ออกหรอก เหมือนดาว ผมขอโทษกับสิ่งที่ผ่านมานะ ผมขอโอกาสแก้ตัวได้ไหม โอกาสมันมีสำหรับคนที่พร้อมเท่านั้น คุณไม่เคยพร้อมจะมีฉันในชีวิต คุณก็ไม่ควรได้รับโอกาสนั้น ไม่ ผมรักคุณนะ ไม่สายไปหน่อยหรอคะ มาบอกรักในวันที่ฉันไม่เหลือรักให้คุณแล้ว คุณมันก็แค่หมาตัวหนึ่งที่ฉันทิ้งอย่างไม่ใยดี เหมือนคุณที่ทำกับฉันไม่ต่างกันเมื่อหลายปีที่แล้ว ไม่ ผมรักคุณตลอด ผมตามหาคุณมานานมากเลยนะ เชื่อผมสิ แล้วตอนที่ฉันบอกรักคุณ คุณทำอะไรกับฉันบ้าง คุณย่ำยีฉัน คุณฉีกความรักของฉันทิ้งอย่างไม่เหลือดี ตอนนี้จะมาเรียกร้องรักอะไรอีก เธอเริ่มขึ้นเสียง พร้อมกับน้ำตาที่เอ่อคลอ กับหัวใจที่แหลกสลาย กว่าตัวเองจะแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ ชายหนุ่มเข้าไปสวมกอดที่ด้านหลังของเมียรักเอาไว้แน่น เขาไม่อยากปล่อยเธอไปไหนอีกแล้ว คุณ ปล่อยนะ มือเล็กพยายามแกะมือแกร่งของเขาออก แล้วตัวเองก็เจ็บมือเอง เมื่อเขาไม่ยอมปล่อย แถมรัดแน่นขึ้นกว่าเดิมอีก ไม่ ผมไม่ปล่อย เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ ผมจะทำให้คุณหลงรักผมอีกครั้ง ไม่ ฉันไม่เหลือใจคุณแล้ว แต่หัวใจของผมมีคุณอยู่เต็มเปี่ยมเลยนะ คุณรู้ไหม ผมเกือบจะไม่เป็นผู้เป็นคน ตอนคุณหายไป แล้วผมก็หาไม่เจอ ผมจ้างนักสืบตามหาคุณตลอด ไม่ว่าจะกี่เดือนกี่ปี แต่ก็ไม่พบ หากผมรู้ว่าคุณไปอยู่กับคริสติโน่ ผมจะบินไปตามหาคุณตั้งแต่วันนั้น แล้วคุณคิดว่าฉันจะให้อภัยคุณงั้นหรอ คุณรู้ไหม ตอนท้องฉันลำบากแค่ไหน ฉันต้องมีอาการซึมเศร้าขณะที่ท้อง ความรู้สึกของฉันมันปวดร้าวไปหมด กว่าฉันจะมาเป็นฉันได้ถึงทุกวันนี้ เพราะต้องผ่านความเจ็บปวด ที่คุณเป็นคนสร้างรอยแผลไว้แค่ไหน คุณรู้หรือเปล่า เมื่อแผลฉันเริ่มหายดี คุณก็มาสร้างรอยแผลใหม่ จิตใจคุณมันทำด้วยอะไร ทำไมถึงได้เลือดเย็นขนาดนี้ เธอพรั่งพรูความรู้สึกออกมาจนหมดเปลือก เพราะเขาจะได้รับรู้ว่าเธอเจ็บปวดแค่ไหน กว่าจะเป็นแม่ที่เลี้ยงนับดาวมาจนถึงทุกวันนี้ได้ ผมขอโทษ ผมขอโทษนะ เขาคิดว่าเธอเองก็เจ็บปวด ไม่ต่างจากเขาหรอก แต่ว่าเขาอยากจะขอโอกาสเธอสักครั้ง ให้เธอให้อภัยเขาสักครั้ง แล้วครั้งนี้เขาจะสร้างครอบครัวที่มีความสุขที่สุด เก็บคำขอโทษของคุณไว้เถอะ ปล่อย ฉันจะล้างจาน เธอสะบัดตัวออกจากอ้อมแขนของเขา เมื่อล้างจานเสร็จ ก็เห็นเขายืนหน้าจ่อยเป็นหมาหงอย ก็นึกอยากสมน้ำหน้า ทำเธอไว้เจ็บแค่ไหน เธอก็เอาคืนแค่นั้น นับดาวขา แม่จะไปซื้อของให้พี่สีนี้นะคะลูก ไปแต่งตัวสวยๆ ออกไปข้างนอกกันนะคะ ร้อนไหมคะแม่ คำถามของลูกสาวทำเอาเธอหน้าเจื่อน ปกติจะออกไปไหนมาไหน ก็มีคนขับรถมารอ เธอไม่ควรทำให้ลูกอยู่อย่างลำบากจริงๆ และเมื่อหันไปเห็นมอเตอร์ไซคันเก่า ก็ไม่คิดว่ามันจะใช้ได้ เพราะจากมันไปหลายปีแล้ว สภาพก็คงต้องเข้าร้านซ่อมก่อน ผมไม่ให้คุณพาลูกสาวผมนั่งมอเตอร์ไซค์เด็ดขาด มันอันตราย อยากซื้ออะไรผมจะพาไป ไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ ถึงมองรถคันนั้นที่มันไม่ปลอดภัยเลยสักนิด ไม่ต้อง ฉันไปกับลูกได้ แม่มีค่ะ นับดาวอยากไปกับอูลุง เด็กน้อยที่ติดอุลุงใจดี รีบเสนอแม่ทันที เห็นไหม ลูกก็อยากไปกับผม อย่าให้ลูกทนร้อนเลยนะ มันลำบาก ผมทนเห็นลูกร้อนไม่ได้หรอก ทนเห็นไม่ได้ ฉันก็จะพาลูกไปอยู่โมนาโกเหมือนเก่า ที่นั่นเย็นสบายไม่ร้อน ไม่เด็ดขาด ผมมีเงิน ลูกไม่ต้องร้อนก็อยู่เมืองไทยได้ คุณติดแอร์ทุกที่ไม่ได้หรอกค่ะคุณพี เมื่อจำเป็นต้องพึ่งพาเขาเพราะลูกสาว เธอจึงไปแต่งตัวเพื่อจะออกไปช้อปปิ้ง